ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้ต้องเรียกว่าเปิดช่วงเวลาให้ซื้อเนี่ยสั้นมากๆนะ แล้วผมก็มีโอกาสได้ซื้อกับเรือนนี้ครับ Zentier LapisSaute Mount Fuji Edition ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Watch SF กับผมหนุ่ย Benyiam ครับ วันนี้มา unbox อีกแล้วครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยซนตามเคยนะ ก็ไปเจอนาฬิกายี่ห้อหนึ่งชื่อ Zentier แล้วเขาก็ออกรุ่นที่เรียกว่าเป็น Jumping Hour ตัวเขาเองเรียกรุ่นนี้ว่า Saute ที่แปลว่าผัดนะแต่จริงๆแล้วมันก็คือรุ่นที่เป็น Jumping Hour นั่นเองนะ แล้วก็ครั้งแรกออกมาเป็นเรียกว่าหน้าปัดมาลาไคต์ครับสีเขียว แล้วผมก็ซื้อไม่ทันนะ หลังจากนั้นเขามาออกตัว Limited Edition ตัวหนึ่งออกมาเป็นโอปอผมก็ซื้อไม่ทันนะ จนสุดท้ายครับมาได้รุ่นนี้ ตัวที่ผมได้กลายเป็นรุ่นที่ล่าสุดครับก็คือ Mount Fuji Edition ครับ มันเป็นงานร่วมมือกันระหว่าง Zentier กับ WatchHoAndCo นะ Watch Ho and Co เนี่ยเขาเป็นเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์เจ้าหนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็ Zentier เนี่ยเขาก็เป็นแบรนด์จากฮ่องกงครับเขาก็มาจับมือร่วมกันนะ เห็นความสวยงามของภูเขาไฟฟูจินะครับ แล้วก็เอาเรื่องราวแบบนั้นมาทำนาฬิกาตัวนี้ โดยเปลี่ยนหน้าปัดเป็นหินลาพิสอ่ะเล่ามาอย่างยาวนานมาดูเลยแล้วกันว่าเป็นยังไง กล่องมาถึงแล้วก็ขออนุญาต unbox เลยแล้วกันนะ โอเคกรีดมาแล้วเพื่อความรวดเร็วในการแกะนะครับ โอเค ปั๊บแกะกันไปพร้อมๆกันครับ ได้แล้วครับ หน้าตากล่องเป็นอย่างนี้เขียนเลย Mount Fuji Edition Watch Ho and Co นะทำงานร่วมกันกับ Zentier ครับ เขาบอกว่า Good Vibe Only ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้ต้องเรียกว่าเปิดช่วงเวลาให้ซื้อเนี่ยสั้นมากๆนะ แล้วผมก็มีโอกาสได้ซื้อ ตัวกล่องนะก็จะเขียนว่า Mount Fuji Edition นะ แล้วก็มีรูปภูเขาไฟฟูจิในยามค่ำคืน เขาใช้หินลาพิสนะ เพราะว่าเขาอยากจะให้มันดูเหมือนเป็นฟ้าตอนกลางคืนของภูเขาไฟฟูจินะครับ เขาก็เลยออกรุ่นนี้ออกมานะ ผมก็พลาดไปหลายรุ่นนะ ตั้งแต่มาลาไคต์แล้วก็โอปอจนมาจบได้ที่เรือนนี้ครับ โอเค เปิดกล่องมานะ ก็เจอใบขอบคุณนะมีลายเซ็นด้วย มีลายเซ็นเขาด้วยนะ thank you for support นะครับ ความพิเศษของเรือนนี้ก็คือเขามีฝาหลังมาให้ด้วยนะ ตัวมันเองเนี่ยจะมากับ exhibition back case ก็คือว่าฝาหลังแบบใสนะ แล้วก็เลยมีแบบฝาหลังทึบมาให้ด้วยนะ เผื่อใครอยากเปลี่ยนก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ เป็นโลโก้เหมือนกันนะ อันนี้เป็นฝาหลังที่เขาให้มานะครับ เปิดมาอีกข้างหนึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าใบรับประกันละกันนะ ใบรับประกัน ซึ่งใบรับประกันเนี่ยบอกด้วยนะครับว่า movement เนี่ยเป็น ST1721 ซึ่งเป็น movement ของจีนนั่นแหละนะ แล้วก็มีการ modify ให้เป็นเรื่องของ jumping hour ครับ เปิดมา ในกล่องมีกล่องซ้อนอยู่ โอเคครับ ในกล่องซ้อนกล่องมาอีกทีนะ ซึ่งกล่องแบบนี้ปกติมีไว้ Delivery นาฬิกามาที่บูติกนะครับ ซึ่งเขาก็เลือกใช้กล่องแบบนี้นะครับในการส่งไปรษณีย์มานะ ซึ่งมันก็ทำให้มันกันกระแทกนะ ผมค่อนข้างชื่นชอบกล่องแบบนี้นะ เพราะมันเป็นพลาสติกนิ่มๆแบบนี้นะ มันก็เลยทำให้นาฬิกาเนี่ยไม่ได้รับแรงกระแทกอะไรเลยนะครับ หรือว่าค่อนข้างปลอดภัยอ่ะเก็บกล่องไปก่อนนะครับ ลอกมานิดนึงแล้วกัน หินลาพิสนะด้านหน้าเดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆนะหินลาพิสด้านหน้านะครับ ตัวเรือนลอกด้านหลัง เห็นฝาหลังอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นฝาหลังที่โชว์กลไกนะครับ อย่างที่ผมพูดนะ กลไกนี้นะเขามีการขัดตกแต่งด้วยนะครับ เป็นลายกองเดเจนิฟนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยงามนะสำหรับการขัด ตัวเรือนเนี่ยเป็น Stainless Steel 316 นะครับ แล้วก็ทำในรูปแบบของ Limited Edition นะ เพราะว่าเขาใช้เวลาค่อนข้างสั้นมาก แล้วก็กันน้ำอยู่ที่ 5 ATM หรือ 5 บาร์หรือ 50 เมตรนั่นเอง แล้วก็ตัวสายเนี่ยมาในรูปแบบของ Quick Release นะครับ สามารถเอาออกได้ด้วย ตัวเรือนด้านข้างนะ ตัวเม็ดมะยมนะครับ จะมีการสลักนะ หรือว่าแกะลงไปเป็นตัว Z เลยนะ ก็คือโลโก้ของเขา ตัวเรือนค่อนข้างหนานะ เพราะว่ามีฝั่งของหน้าหินที่จะต้องใส่ลงไป แล้วก็เรื่องของกลไกที่เป็น jumping hour ด้วยนะครับ มาดูเรื่องของหน้าปัดนิดนึงแล้วกันว่าหน้าปัดบอกอะไรบ้าง บนสุดเลยนะในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ ผมชอบตรงที่ว่าเขามีการตีกรอบของ Windows ทำให้หินเนี่ยมันดูเนียบมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือช่องบนสุดเนี่ยจะเป็นชั่วโมงครับ ด้านล่างเนี่ยเป็นจานนาทีนะ ก็จะหมุนไป 60 นาที แล้วก็ตัวโลโก้ Zentier เนี่ยมาอยู่ด้านล่างนะครับ ความพิเศษก็คือแต่ละเรือนเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะ เพราะว่าหน้าหินเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันไง มันก็เลยทำให้เหมือนคล้ายๆกล่องจุ่มนะ เพราะว่าแต่ละคนอาจจะได้หน้าที่แตกต่างกันนะครับ เพื่อนผมค่อนข้างโชคดีนะ หน้าค่อนข้างสวยงามมากๆ แล้วก็เมื่อดึงเม็ดมะยมออกนะครับ เราสามารถที่จะหมุนตั้งเวลาได้ ตอนนี้เป็น 3 โมงใช่ไหม ผมก็หมุนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวดูตอนมันจ้ำนะครับว่าเป็นยังไง ขึ้น 4 ปั๊บ ที่ 60 พอดีเป๊ะเลยนะครับไปต่อครับ ลองดูนะ 60 หมุนตึ๊ก นะครับ ก็ไปต่อเป็นเลข 5 นะครับนะผมขอตั้งไว้ที่ 5 โมงครึ่งนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนิดนึงสำหรับตัวเรือนนะครับ 36 มิลลิเมตรไม่รวมเม็ดมะยมนะ แล้วก็ความหนาของเคสเนี่ยอยู่ที่ 10.7 มิลลิเมตร lug to lug นะ ค่อนข้างใหญ่นะครับ อยู่ที่ 44 มิล แต่ว่า lug เนี่ยค่อนข้างที่จะโค้งลงไปนะ มันก็จะค่อนข้างแนบข้อมือมากๆ ส่วนของสายเนี่ยจะเป็นขนาด 20 มิล taper ลงไปเหลือ 16 มิลนะ ให้ความรู้สึกคลาสสิกแล้วก็ค่อนข้างดูเซ็กซี่มากๆ ตัวเรือนเป็นเคส Stainless Steel 316 นะตามมาตรฐานปกติ แล้วก็เรื่องของกระจกเนี่ยใช้คริสตัล sapphire แบบเรียบ มีการเคลือบ anti reflection นะแต่ว่ามันก็ช่วยได้ระดับหนึงแหละ เนื่องจากว่าพอมันเป็นหน้าหินเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะสะท้อนเพิ่มขึ้นอยู่ดีนะครับ ในส่วนของเครื่องเป็นเครื่อง movement ที่เรียกว่า ST1721 Automatic แล้วก็ใส่โมดูลที่เป็น Jumping Hour เข้าไปสำหรับเรือนนี้นะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสวยงามมากๆนะ สิ่งที่ผมอาจจะไม่ค่อยชอบนิดหน่อยก็คือว่าผมไม่ชอบสายนะ ผมไม่ชอบสายหนังวัวปั๊มคุณภาพแบบนี้เลยอะมันทำให้นาฬิกาดูถูก เดี๋ยวอาจจะต้องไปเปลี่ยนสาย ส่วนของ buckle ก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ใส่คำว่า Zentier หรือตัว Z ไว้ตรงนี้หน่อยนะ มันจะได้ดูสวยมากยิ่งขึ้น แต่โดยรวมผมเชื่อว่าถ้าใครได้เนี่ยก็น่าจะค่อนข้างถูกใจนะครับ แล้วก็การขึ้นลานก็ถือว่านิ่มค่อนข้างมากๆเลย เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะ โดยเฉพาะฝาหลังนะ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ มีการใส่โลโก้ที่แบบ collab กันนะ ก็สวยดีครับสำหรับใครที่ชอบแบบเห็นเครื่อง เครื่องก็ถือว่าขัดมาไม่ขี้เหร่นะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้นุ่มนวลเหมือนที่สวิตทำนะ แต่ผมว่าก็ถือว่าทำงานออกมาได้ดี เดี๋ยวลองขึ้นข้อกันดูครับว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง ขึ้นข้อเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ สวยไหมสำหรับผมเนี่ยผมค่อนข้างชอบมากนะ เพราะว่ามันเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เข้ากับโทนการแต่งตัวของผมในชีวิตประจำวันค่อนข้างมากนะครับสำหรับราคาครับ 1,088 เหรียญ US ดอลลาร์นะ ก็ตีแบบคร่าวๆแล้วกัน 33,000 บาท ที่ผมบอกว่าช่วงเวลาที่เขาเปิดเนี่ยมันสั้นมากๆนะ เพียงแค่ 48 ชั่วโมงเท่านั้นเองสำหรับเวลาในการออเดอร์ ผมเชื่อว่าในเวลาอนาคตอันใกล้นี้ก็คงจะมีรุ่นใหม่หน้าใหม่ออกมาอีกแน่ๆสำหรับใครที่ชื่นชอบหน้าตาแบบนี้แล้วมักจะบอกว่าโอ้พี่หนุ่ยมารีวิวทีไรนะ ซื้อไม่เคยทันสักทีลองไปกดติดตามไว้ก่อนครับของ Zentier นะว่าถ้าเกิดคุณสนใจเขาออกรุ่นใหม่ออกมา คุณจะได้กดซื้อทันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับนาฬิกาเรือนนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่ชอบนาฬิกาเดรสจ๋าๆนะที่มีฟังก์ชันแล้วก็หน้าหินน่าจะถูกใจพอสมควร เพราะว่าเป็นนาฬิกา auto ที่สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ดูสวยมากๆ กับเรือนนี้ครับ Zentier LapisSaute MtFujiEdition ครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Crazy Dial และ Benyiam Channel หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับใครที่มี Saute แล้ว อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะว่าเพื่อนๆมีหน้าสีอะไร แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการ Watch Is It กับผมหนุ่ย Benyiam